มันแหลงดู
ฝนตกบ้านอื่นเขาตกบ้านเราไม่ตก
พอถึงน้ำหลากมันก็ท่วม
เมื่อก่อนนี่ประลองนี่จะตกปิด
ชาวบ้านนี่จะอดข้าว
รู้สึกท้อมาก
ไม่ทราบว่า จะทำยังไงนะคะ
เราหมด หนทางแล้ว
ปกติแล้วเขาไม่สามารถจะทำนาได้เลยในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ขาดน้ำ
ฝนตกบ้านอื่นเขาตกบ้านเรา
ไม่เคยคิดจะรบกวน ใจของเราก็สู้จะสู้ไม่ไหวแล้ว
รู้สึกท้อมาก
จะทำ
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรี ที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดิน จนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะพ่อรู้ พ่อจึงอยากให้ลูกรู้ ให้ลูกดู แนวทางสร้างความหวัง ให้ลูกมองทุกสิ่งอย่างจริงจัง ดังที่พ่อ เคยทำประจำมา เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่า คุณธรรมประจำใจ ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
จะบอกในหลวงว่าหนูรักในหลวงมากค่ะชีวิตของพวกเราทุกคนถ้าไม่ใช่เพราะในหลวงก็คงจะไม่มีวันดีขึ้นจนถึงทุกวันนี้
อย่างผมเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรับสั่งว่า ทำงานต่อไปไม่เป็นไรหรอกผมก็ทำงานผมเลยไปแล้วผมก็หายเพราะฉะนั้น ผมไม่มีสิทธิ์ที่จะทิ้งมัน
ท่านได้อ่านของเราแล้ว พ่อหลวงได้อ่านของหนูแล้วแม่
พระองค์อยู่กับเราทุกวัน เรามีเทวดาองค์หนึ่ง ที่ไม่สามารถสูญเสียได้อีก ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมา ก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ
ในวันที่11เป็นวันที่ครูเอ็มภูมิใจที่สุดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จมาที่นี่ครูเอ็มได้มีโอกาสรับฟังพระราชดำรัส ฝากดูแลเด็กๆชาวเขาด้วย พระองค์ท่านนั้นยังอยู่ไกล ให้เด็กเหล่านี้ได้มีการเรียนการสอนได้ให้เขาได้ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เมื่อไม่มีใครไม่มีอะไร ก็ยังมีพระองค์ท่าน จะว่าองค์ท่านเป็นแบบอย่าง เป็นกำลังใจนักเรียนมีที่ไหนครูเรียนจะไปที่นั่น ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ
ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์ สร้างเมืองไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
ในวันแรกที่มาทำงาน อาสาสมัครมา จากชีวิตที่กรุงเทพก็คือการสอนของโรงเรียนซึ่ง มีทุกอย่างก็พร้อม แต่มาเมื่อที่ดอยอ่างขางมาอยู่กับเผ่ามูเซอดำ วันแรกที่มาถึงนะ ไม่มีนักเรียนเลยมันเป็นในความรู้สึกแบบอยากร้องไห้ เราตัดสินใจถูกไหมเราทำอะไรอยู่ รู้แต่ว่าอยากกลับบ้าน ในวันที่11เป็นวันที่ครูเอ็มภูมิใจที่สุดสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านเสด็จมาที่นี่ครูเอ็มได้มีโอกาสรับฟังพระราชดำรัส ฝากดูแลเด็กๆชาวเขาด้วย พระองค์ท่านนั้นยังอยู่ไกล